สวัสดีครับ ผมโค้ชบอยสตาร์ วันนี้จะมาสอนวิธีการออกหมัดอัปเปอร์คัตหลังนะครับ ดูวิธีการนะครับ บิดนะครับ ฝึกบิดนะครับ บิดครับ บิด อัปเปอร์คัตขึ้นมานะครับ บิดนะครับ บิดครับ บิด อัปเปอร์คัตนะครับ บิด อัปเปอร์คัตขึ้นไปนะครับ บิด อัปเปอร์คัตนะครับ บิด ย่ออัปเปอร์คัต สะโพกส่งขึ้นไปนะครับ บิดก่อน ปั้งครับ บิด ปั้งนะครับ บิด ย่ออัปเปอร์คัตขึ้นไปนะครับ พร้อมออกหมัดนะครับ ดูอีกทีนะครับ บิด ครับ ทีหนึ่ง ตักขึ้นไปนะครับ ตึ้งขึ้นไปนะครับ ครับ นะครับ ครับ ครับ สืบเท้าครับ สืบเท้า ครับ บิด นะครับ ครับ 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 เวลาออกสองหมัดนะครับ ดูนะครับ